ตอนนี้สิทธิ์ 30 บาทรักษาได้ทุกที่แล้วนะครับ เพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันทางรัฐ ไม่ต้องพกบัตรประชาชนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับสำหรับการเปิดใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่นะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐในมือถือของเราได้เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าหลักของแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมามาดูที่หัวข้อหมวดหมู่นะครับ แล้วให้เราปัดไปทางซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเมนูสุขภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปต่อที่หัวข้อที่2นะครับ สิทธิการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลย ต่อมาจะเป็นการขออนุญาตเข้าถึงส่วนต่างๆนะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มอนุญาตด้านล่างได้เลย หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าข้อตกลงในการใช้งานนะครับ ตรงนี้เราสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ หลังจากอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดที่ปุ่มยอมรับครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าสิทธิการรักษาพยาบาลแล้วนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็แค่ไปที่หน่วยบริการโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าหน่วยบริการใกล้บ้านเรามีที่ไหนบ้างนะครับ ให้เราเข้าไปเช็คที่เมนูค้นหาหน่วยบริการตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรายืนยันที่ปุ่มดูเนื้อหานะครับ จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่รายละเอียดได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอตำบลนั่นเองนะครับ และหน่วยบริการที่ร่วมโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ไม่ได้มีเฉพาะโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ยังรวมถึงคลินิกต่างๆ ร้านขายยาต่างๆนะครับ ก็จะร่วมในโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับ และถ้าเราค้นหาหน่วยบริการในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกไปครับแล้วให้เราไปตามพิกัดหน่วยบริการที่ร่วมโครงการเลยนั่นเอง พอไปถึงแต่ละที่เนี่ยเขาจะมี QR code นะครับ แล้วให้เราเข้าไปที่เมนูเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลนะครับ ปุ่มนี้เลยกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีป๊อปอัพขออนุญาตเข้าถึงกล้องเด้งขึ้นมานะครับ เราก็กดอนุญาตได้เลย จากนั้นมันจะเข้าไปที่กล้องหลังให้เราไปสแกน QR code กับสถานบริการพยาบาลที่ร่วมรายการเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ที่สถานที่นั้นๆแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบริการดีๆจากภาครัฐนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ